สวัสดีค่ะเพื่อน
อ่ะ สวัสดียกมือสิคะ
ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยกมือ ยกมือไม่ใช่ยกอ่า สวัสดีก้มหัว สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอลินดูฟินนะคะ ใช่ไหม
นี่จะอุ้ย
วันนี้หนูจะมากินอะไรคะ
ลอนลอนลอน
ไม่เป็นไรหล่นก็ทิ้งไปเลยสิ อ่ะ วันนี้หนูเมนูอะไรคะเนี่ย
เมนูนี้แค่
อะไรคะ กับไส้กรอกกับผัดหมี่ฮ่องกง อ่ะ กินโชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะว่ามันฟินขนาดไหน เพิ่งหายจากโควิดนะคะ ดูเด็กคนนี้ กินเยอะไหม อ่ะเรา กินโชว์เพื่อนๆเลยมีประโยชน์ไหมคะ ดีกว่ากินขนมใช่ไหมคะ อร่อยไหม รีวิวหน่อย รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติอร่อย
พูดเพราะๆสิคะ รสชาติดีไหมคะ เป็นเด็กต้องพูดค่ะไหมคะ อ่ะ กินตะเกียบโชว์เลย โชว์เลยตะเกียบ อ้าฮะ ระวังติดคอนะคะ อ่ะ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 กินเลย <laughs> กินเลย โอ้โห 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 เก่งจังเลย บ๊ายบาย เพื่อนๆ บอกขอกินข้าวก่อนนะคะ บ๊าย
แด
บาย ว้าว